แกกูบอกให้มึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ
คน
ถ้ามึงยังไม่ไปมึงเจอดีแน่
พ่อของมึง โดนกูยำเละยิ่งกว่าอะไร เกือบตายแล้วไอ้หนู พ่อมึงอะ ยังด้อยวิชาอยู่
มึงไปเถอะกูขอได้ไหม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่กับเจ้าตัวน้อยนะครับ นี่เจ้าตัวน้อยนะครับ เจ้าตัวน้อยแล้วพ่อแม่หนูพามาอย่างนี้หนูไม่กลัวเหรอ
อืมกลัวครับ
กลัวแต่ก็ต้องมา
ครับ
ทุกคนนี่ฮะ หนูน้อยผมเห็นมาหาสมุนไพรคนเดียวเลยแล้วสมุนไพรที่หามาได้มันไม่ใช่สมุนไพรทั่วไปทุกคน พญาร้อยรูมันหายากมากมันอยู่ใต้ดิน ซึ่งน้องเขาผมคิดว่าพ่อน่าจะมีทักษะ เห็นทีผมอยากจะเห็นพ่อของน้องแล้วนะครับตอนนี้ รูปทรงคล้ายทิดน้อยมาก คล้ายทิดน้อยที่เจอลุงชัยมาก เดี๋ยวคิดว่าถ้าผมมีโอกาส ผมจะพาเจ้าหนูน้อยนี่ ไปทำความรู้จักกับลุงชัยนะครับแล้วก็ให้ดู กันนะครับว่าลุงชัยรู้จักไหม เพราะว่ามันคล้ายจริงๆทุกคน นะแต่ว่าทิดน้อยที่ลุงเล่าให้ผมฟังอ่ะทิดน้อยเนี่ยหนีบวชมาหนีบวชมาแล้วก็ ยังไม่ได้สึกยังไม่ได้อะไรเลยนะครับทิดน้อยหัวโล้นซึ่งไม่ใช่แบบนี้ ผมจึงคิดว่าเนี่ย อาจจะรู้จักกับทิดน้อยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าทิดน้อยเองก็ไม่รู้จักชื่อตัวเองลุงชัยตั้งชื่อขืนถามไป น้องเขาก็คงไม่รู้จัก เดี๋ยวผมจะลองถามน้องดูรายละเอียดทั้งหมดนะทุกคนเดี๋ยวมารู้ไปพร้อมๆกันนะ แล้วบ้านหนูอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ทางโน้นครับ
อยู่ทางโน้น
ครับ
ก็ทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว ซึ่งฟ้าก็ยังไม่เปิดสว่างสักที ตัวผมเองก็ไม่กล้าพาเจ้าหนูน้อยนี่ลงไปนะทุกคน หนูน้อยคนนี้เจอผมปุ๊บรีบเตือนผมเรื่องสมิงเลยนะครับที่น่าแปลกใจนะฮะ ว่าแต่หนูชื่ออะไร
หนูชื่อศิลป์ พ่อแม่พาหนูมาหาสมุนไพรตั้งแต่ยังเล็ก
อ๋อเหรอ ตั้งแต่หนูตัวเล็กๆเลย
ครับ
มีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
ครับ
แสดงว่าเอง มาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
ครับ
แล้วเองอายุกี่ขวบแล้ว
แปดครับ
แปดขวบ
ครับ
ตอนนี้แปดขวบแล้ว
ครับ
โอ้ทำไมเองเก่งขนาดเนี้ย แล้วถ้าพี่อยากไปรู้จักพ่อแม่เองนี้ได้ไหม พี่อยากพาไปรู้จักอย่างเงี้ยได้ไหม อีกยักษ์อะทุกคน เหมือนจะคิดอะไรเหมือนกลัวผมไป หาความอันตรายให้อะไรอย่างงี้ทุกคนน้องไม่ตอบผมเลย แล้วหนูครอบครัวหนูมีกี่คน
ผมอยู่กับพ่อแม่เป็นลูกคนเดียวครับ
อ๋อเป็นลูกคนเดียวในบ้านเลยเหรอ
ครับ
แล้วบ้านหนูหมู่บ้านหนูมีบ้านเยอะไหม
มีแค่หลังเดียวครับไม่มีเพื่อนบ้านเลย
โอ้เหรอ
ครับ
โอ้พี่อยากไปทำความรู้จักเอาเป็นว่าพี่รู้ว่าหนูอะยังไม่กล้าให้พี่ไปเจอหรอก แต่ถ้าพี่สนิทกว่าหนูมากกว่านี้ หนูพาไปรู้จักได้ไหมอะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วถ้าพี่อยากเจอหนูอีกอะวันหน้า พี่นัดหนูได้ที่ไหนที่ไม่ใช่ที่ที่สมิงที่อันตรายแบบเนี้ย หนูบอกพี่ไว้เลยนะ พี่อยากมาเจอหนูอีกพี่บอกตรงๆเลย แล้วตอนนี้พี่ลงไปได้ยัง
ยังครับ
ทำไมมันยังรออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมันยังรออยู่
หนูพอรู้ไหมเสียงตะโกนนั่นเป็นเสียงใคร
เสียงผีปอบที่ออกอาละวาดชาวบ้านที่ชาวบ้านเข้ามาในป่า ผมก็มีวิชาติดตัวผมก็ไม่ค่อยกลัว
หนูจะบอกว่าไอเสียงที่พี่ได้ยินนี้เป็นเสียงผีผีปอบ
ใช่ครับ
ออกอาละวาด
ครับ
พี่ถามหน่อยหนูไม่กลัวเหรอ
ไม่ครับ
ทำไมทำไม
ผมมีวิชาอยู่ครับ
วิชาติดตัว
ครับ
แล้วไอ้สมุนไพรนั่นมันรักษาโรคได้หรือว่าไงที่หนูเตรียมอ่ะ
รักษาโรคได้ครับ
อ๋อเหรอ สุดยอดเลย โอ้ เดี๋ยวจะเชื่อนะทุกคนตอนนี้ผม ปี๊ดไปหมดแล้ว นะเพียงแค่ว่าสมิงผมไม่เท่าไหร่ตอนนี้ผมมาปี๊ดเจ้าหนูน้อยนี่ ผมแปลกใจจริงๆ ผมแปลกใจโคตรแปลกใจเลย รู้เรื่องทุกอย่างหนูน้อยคนนี้เป็นเด็กฉลาดจริงๆพ่อแม่หนูสอนมาดีนะ โอ้โหสุดยอด แล้วพี่ขอขอขอกอดหนูสักทีได้ไหม โอ้โหหนูสุดยอดมาก แล้วผ้าโพกหัวหนูนี่คือ เอ็งโพกหัวทำไมอ่ะพี่อยากรู้
อันนี้ผ้าของพวก
ลากันเสร็จแล้วใช่ไหม
คนมีอาคมครับ
ผ้าโพกหัวมีอาคม
ครับ
โอ้โหทุกคน ฉลาดฉลาดมากๆทุกคนโคตรฉลาดเลย นะครับ
ลำลากันเสร็จแล้วหรือยัง
มาแล้ว
ถึงเวลาของกูต้องออกลงแล้ว
แกกูบอกให้มึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ
ทุกคน
ถ้ามึงยังไม่ไปมึงเจอดีแน่
พ่อของมึง โดนกูยำเละยิ่งกว่าอะไร เกือบตายแล้วไอ้หนู พ่อมึงอะ ยังด้อยวิชาอยู่
มึงไปเถอะกูขอได้ไหม กูอยากทำความรู้จักเจ้าหนูน้อยนี่มึงไปไหนก็ไป
ถ้ามึงยังไม่ไป พ่อกูจะมาเอาชีวิตมึง มึงอยากเจอดีใช่ไหม
อุ้ยเสียงตะโกนว่ะหนูระวังระวัง ลุกขึ้นเลยระวัง นี่ฮะทุกคนผมผูกอะไรไว้อยู่นะ มันจับตัวนี่รู้เรื่องเลยนะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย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 
ร้อน ก็บอกแล้วใช่ไหม ของมึงทำอะไรกูไม่ได้มากอะไรหรอก
ทำไม่ได้เหรอ เอาไงดีวะ หนูเอาไงดี เอาไงดีครับน้อง หนูน้อยเอาไงดี
พลังกูเสียไปเยอะเดี๋ยว
พี่จะเอาตัวรอดยังไงเนี่ย
วันหน้า เดี๋ยวมึงได้เจอดีกับกู ไอ้หนุ่ม ถ้ามึงได้เจอดีกับกูเนี่ยกูจะกินมึง จะฆ่าพวกมึงให้หมด
หนูระวังนะหนูระวัง หนูน้อยระวังให้มาก ห้ามอันตราย หนูระวัง อย่าประมาทนะ เฮ้ยน้องเขาพนมมือทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวทุกคนดู
ขอต่อไปแล้ว เด็กตายแห่งนี้ อยู่ในช่วง ตัดไหล
มึงเตรียมรับความทรมานที่กูจะให้มึง
ทุกคนโคตรจะเหลือเชื่อนะ
ตอนนี้ กูไม่มีแรงที่จะสู้กับพวกมึงแล้ว เดี๋ยววันหน้า มึงได้เจอดีกับกูแน่ ไอ้หนูน้อย สวดไปก็ทำอะไรก็ไม่ได้หรอก วันนี้ กูยังไม่มีอารมณ์กินเลยกับพวกมึง กูแค่มาเล่นกับพวกมึงก่อน <laughs> ถ้ากูหิวอะไร
น้องยังประนมมืออยู่เลยนะฮะ
มาให้กินเลยนะ
ทุกคน เดี๋ยวพี่ถือกระเป๋าให้หนู หนูมาเดี๋ยวถอยเลยครับ หนูแล้วหนูจะกลับบ้านคนเดียวได้ไหมเนี่ย ฮะ หนูกลับได้ใช่ไหม แม่ให้พี่พาไปส่งใช่ไหม ฮะ แม่ให้พี่กลับไปส่งใช่ไหม
ลองมาเท แล้วกูไปส่งไง เอ้ย ใจเต็มเลยนี่ว่า อืม ขอเอาละกันนะ วันนี้ไม่ได้กินหมกมึงไม่เป็นไร
จงปวดแสบจงปวดร้อนให้ทรมานที่สุด เป็นไงล่ะมึง
ไอ้หนู ช้าแค่นี้เองเหรอ เจ็บได้แป๊บเดียวเอง <laughs> มึงกับกูยังต่างกันอีกเยอะ
เดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ยมึงอาจจะเอาจะเอาสมุนไพรไปไหนวะ มึงหาทั้งวันเลยนะเว้ย
<laughs> อันนี้มันเป็นของกูแล้ว <laughs>
เดี๋ยวมึงเจอดี ปล่อยให้มันเอาไปยังไงมันก็เอาตัวเองไปนั่นแหละ
เฮ้ย เอาเหี้ยมาเถอะ
มันเอาไปมันเอาไปฆ่าตัวเอง
ข้าตัวเองเลย
เฮ้ยมึงได้ยินเด็กบอกเปล่ามึงเอาไปก็เหมือนมึงเอาไปฆ่าตัวเองอะ
วิชามันกับวิชากู ยังต่างกันอีกเยอะ ของแค่นี้ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> ขอบใจมากนะเว้ย วันนี้กูยังไม่หิว วันหน้ากูจะมากินพวกมึง <laughs>
สมุนสมุนไพรลงอาคมนะเว้ยมึงระวังนะมึงเอาไปอ่ะ
แล้วมึงจะได้เจอดีกับกูแน่ พวกมึงได้เจอดีกับกูแน่ ไอ้ไรไอ้สมิง กูเพิ่งกินเผ็ดมาเอง วันหน้า แล้วเราค่อยเจอดีกันแน่
พี่ผมต้องไปแล้วเพราะผมมาหาแล้ว
เอ็งต้องไปละ อ๋อพ่อเองตาม
ไม่ต้องเป็นห่วงผม มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ใช่เหรอ
ใช่
งั้นหนูรีบไปตามกลับไปเลยนะเดี๋ยวพ่อหนูว่า
โอเค
ทุกคนเหลือเชื่อนะทุกคน หนูหนูจะไม่โดนอะไรใช่ไหม
ไม่โดน
งั้นหนูค่อยๆลงนะ หนูลงได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
จับให้แน่นนะหนู โอ้หนูแม่งเก่งว่ะ พี่ยังไม่ได้เท่าหนูเลย หนูลงไปหนูจะไม่โดนกินเหรอ
ไม่ครับ
เอ็งแน่ใจนะ
แน่ใจครับ
แล้วพี่จะลงได้ตอนไหน
ได้ตอนเดี๋ยวผมบอกครับ
หนูลงได้จริงๆนะ
ได้จริงครับ
ค่อยๆลงนะ
ครับ
ทุกคน เหมือนน้องรู้เวลาอะไรทุกอย่างนะ น้องบอกว่าหนูต้องไปแล้ว พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนู มันทำอะไรหนูไม่ได้นะ หนูจับดีๆนะ
ครับ
หนูระวังนะ ดูดิทุกคน จับดีๆนะ
ครับ
โอ้ดูดิ ลงไปแล้ว โอ้ยเหลือเชื่อนะ ช็อกแล้วช็อกไปอีกนะครับ ตัวแค่นี้นะ ปีนลงห้างได้ยังกับโอ้โห ทำไปได้ไงอ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อนะ หนูเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ไว้เราเจอกันที่ป่าไผ่หนามนะหนูนะ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะ
ครับ
ถ้าพ่อหนูปล่อยหนูหนูบอกพี่นะ
ครับ
สมุนไพรน้องก็ไม่ได้เสียดายนะทุกคนเหมือนน้องบอกว่าน้องหาง่ายนะ น้องจับไม่ดีนะ
ครับ
หนูอย่า หนูอย่าลืมนะหนูอย่าลืมสัญญานะ
ครับ
หนูต้องเจอพี่นะ
ครับ
อย่าปล่อยให้มันกินหนูนะ
ครับ
ไปส่งแม่ให้ผมไปส่งด้วยนะ น้องนี่เหมือนมีอะไรแปลกๆอยู่ในตัวนะ ทุกคน วันนี้ผมช็อกแล้วช็อกอีกนะครับ หนู หนูครับ
ครับ
bye bye หน่อยเร็วออกมา bye bye พี่หน่อยเร็วมาเร็ว มานี่เร็วเข้ามาหน่อยเร็ว เนาะยืนนั่นแหละหนู bye bye ครับ
ครับ
โชคดีนะหนู ขอให้หนูโชคดีนะรีบไปเร็วพ่อตามแล้วไปแล้วทุกคน เหมือนสมิงมันรู้นะว่าสมิงไปแล้ว น้องรู้ทุกอย่างจริงๆทุกคน ผมช็อกแล้วช็อกอีกนะครับ น้องบอกว่าถึงเวลาพี่ลง เดี๋ยวหนูมาบอกพี่เองนะครับ แล้วหายไปแล้วนะไวมากดูดิ ผมเชื่อว่าน้องไม่ใช่คนธรรมดานะ ถ้ารู้เรื่องลึกรู้เรื่องอะไรขนาดนี้ ผมเชื่อแล้วว่าน้องไม่ใช่เด็กธรรมดาอย่างแน่นอน นะครับ แล้วประเด็นน้องบอกว่า บ้านสร้างอยู่เพียงแค่หลังเดียวดังนั้นผมคิดว่าผู้คนนะครับต่างมองว่าพวกเขาประหลาดหรือว่ามี ความพิเศษหรือว่าวิเศษอะไรในตัวสักอย่างทำให้ต้องแยกอยู่บ้านเพียงหลังเดียวนะครับ โอ้ ไอ้ดันสมิงนะมันยังไม่กล้าขึ้นมาหาเลยอ่ะ โอ้โห แล้วน้องรู้ทุกที่นะฮะในป่าแห่งนี้ผมบอกว่าถ้าเรามาเจอกันอีกเรามาเจอกันในดงป่าไผ่หนามน้องบอกว่าได้ถ้าเกิดว่าพ่อปล่อยหนู โอ้ย แล้วพ่อน้องเหมือนจะรู้ทุกอย่างนะว่าปล่อยมาแล้วยังไงต้องปลอดภัยยังไงต้องกลับมาได้ หลังจากนี้ผมจะรอฟ้าสว่างเท่านั้นนะถึงผมจะ ลงไปจากห้างนะฮะ อันตรายมันรอบตัวอยู่แล้วนะครับ ไอ้สมิง สมิง มึงรอกินกูอยู่ใช่ไหม เด็กตัวเล็กนิดเดียวกูเห็นมึงยังไม่กล้ากินเลย มีวิชาจริงๆทุกคน แต่ว่าวิชาไม่ได้มากนะทุกคนนะเมื่อกี้เห็นว่า ทำให้ปวดหัวได้พักเดียวนะทุกคนแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ช็อกแล้วช็อกอีกช็อกแล้วช็อกอีกนะครับ มาเดี๋ยวมารอฟ้าสว่างแล้วก็ค่อยรีบกลับกันนะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วนะครับ ดูฮะ ผมคิดว่าฟ้าคงไม่สว่างแล้วในวันนี้ ไม่เป็นไรถ้าไม่สว่างผมก็ไม่กลับนะ จะกลับพรุ่งนี้เช้าเลยทีเดียวนะ พรุ่งนี้เช้าประมาณสักเจ็ดแปดโมงผมคิดว่าแดดน่าจะออกแล้วก็สว่าง เต็มที่มันก็เป็นได้แค่คนธรรมดานะทำอะไรผมมากก็คงจะไม่ได้เหมือนกันแหละนะครับ นกยังแตกตื่นเลยนะครับเห็นไหมฝูงนกยังแตกตื่นกันเลยนะครับ ผมว่าถ้าผมลงไปบรรลัยแน่นอนนะ โอ้เจ้าหนูน้อยลงไปปุ๊บหายปั๊บไปเลยอ่ะ คุ้มค่าทุกคนผมมาครั้งนี้ผมคุ้มค่าจริง ได้มารู้จักเจ้าหนูน้อยนั่น มีใครอยู่ในป่าที่นั่นวะ ปวดหัวจี๊ดเลยนะฮะทุกคน ถ้าฝนตกผมต้องนอนตากฝนเลยนะคืนนี้ เพราะว่าถ้าผมอยู่ข้างบนยังไงอ่ะผมมีมีดอาคมถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาด้านนี้หรือด้านไหนนะ ผมฉับหัวเขาให้เลยอ่ะบอกบอกบอกได้เลยนะ ผมก็ประมาทไม่ได้นะ เวลาจะนอนผมก็ไม่นอนแน่นอนนะ คือถ้าผมมีเพื่อนมาด้วยเนี่ยมันยังสลับเวรกันนอนได้อยู่ แต่ทีนี้คืนนี้ผมคงจะไม่ได้นอนแล้วนะฮะดูท่าแล้วนะ โอ้ยปวดหัวจี๊ดเลยนะ เอาไงดีทุกคน เสียงเหมือนเสียงพวกหมูป่านะดังมันลั่นมาจากสักที่หนึ่ง คือเราไม่ คือมาที่นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ เราไม่ต้องระวังแค่สมิงทุกคน สัตว์ป่าก็ต้องระวังนะสูงฝูงหมูป่าตกมันอะไรอย่างนี้อันตรายมากนะไล่ขวิดแล้วนี่ร่วงเลย ผมกลัวเหมือนกันนะผมเดินกลับไป ดูดิ ฝูงนกแตกตื่นกันจริงนะ เสียงร้อง เหมือนมีคนมานะทุกคนเราก็โดนสมิงกินนะครับ น่าจะมีคนโดนแล้วนะ โอ้ย ลงไปช่วยดีไหมทุกคน เสียงกินนะครับอย่างโหยหวนเลยนะครับ ลงไปช่วยดีไหมทุกคน แตกตื่นแล้วฝูงนกแตกตื่นอีกแล้วนะครับ ไอ้สมิงมึงหยุดทำความชั่วได้ไหม มึงทำอย่างนี้เวียนว่ายตายเกิด เกิดกี่ชาติมึงก็ต้องมาเป็นอย่างนี้มึงโดน มึงโดนเอาคืนอยู่อย่างนี้ มันไม่มีวันจบสิ้นหรอก
กูรายต่อไป
มึงหยุดเถอะ
กูเห็นว่ามึงหน้าตาดี กูจะปล่อยมึงไปก่อนวันนี้ แต่วันหน้า มึงจะได้เจอดีกับกูแน่
มึงไม่ได้กินกูง่ายๆหรอก กูก็มีความฉลาดอยู่ในตัว มันมันลากเข้าไปกินแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคน ผมว่าผมหาวิธีเอาตัวรอดก่อนตอนนี้ นะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกัน